สวัสดีค่ะทุกคน อากาศเย็นแล้ว ยังไม่ได้ถอดเสื้อหนาวเลย พาเดินดู เดี๋ยวค่อยขึ้นไปถอดเนาะ เดี๋ยวค่อยไปถอดเสื้อหนาวออก เพราะว่าแดดมันออกแล้วมันเริ่มอุ่นแล้ว พาเดินเล่นกัน ยังไม่ค่อยได้ไปไหนว่าจะขึ้นไป พาไปลงนาไปดูที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วน่ะ ไปดูหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วน่ะ ตอนนี้มองไปทางไหนก็ดูมันแดงๆ หน้าแล้ง เมื่อวานนี้ว่างก็นั่งซักผ้า ลูกสาวก็ตามดีจริงๆ มะเขือเทศนี่ก็ออกดอกแล้วด้วย นี่ ออกดอกแล้วจ้า ออกดอกแล้วนี่ งามด้วยแหละเนี่ย ออกดอกแล้ว ต้นสูงลิบเลย ชอบอยู่อย่างเดียวที่ปลูกอะเนี่ย สะระแหน่ มันงาม ยังไม่ได้ถอนออกไปปลูกทางอื่นเลย ขิงก็งามงาม น้ำก็แห้งหมดละ เมื่อวันก่อนนี้ก็ไปขุดร่องให้น้ำมันไหลลงมาในสระ เพราะว่าน้ำเริ่มจะไม่มีรดพริกละ เดี๋ยวได้ขุดอีกแล้วน่ะ น้ำมันแห้ง หญ้าพ่อก็เก็บมารวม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 ไว้ตรงเนี้ย นี่ก็ได้เยอะแล้วนะเนี่ย บางทีแกเกี่ยวมานะ แกเอาสูง สุดเอื้อมเลยนะ ถ้าแกเกี่ยว ปีที่แล้วเนี่ยสุดเอื้อมเลยแหละ สองกอง ลมแรงมากเลย ลมหนาว พัดมาจากฝั่งลาว พัดมาจากนครพนม ลูกสาวไปตรงไหนก็วิ่งตาม ไม่รู้แมวหรือหมา ความดื้อของเขาอะ ไปไหนก็ไป เสียงกามาจะมาดอดเอาลูกไก่นี่ละ ไม่ได้ไปไหนเลย ต้องเฝ้าลูกไก่ เพราะว่าลูกไก่เยอะ ลูกไก่เพิ่งฟัก พามาดูต้นผักหวาน เดี๋ยวก็จะได้กินหรอก ต้นผักหวานนะเนี่ย เขาไปหาผักหวานป่ากัน นี่ก็ผักหวานป่านะ เราหากินในเถียงเรานี่แหละ เอามาปลูกไว้ ต้นกำลังสวย มีต้นใหญ่อะ เสียดาย เสียดาย มันล้ม เนี่ย แต่ก็เอาหาอะไรมาค้ำมันไว้ ไม่ให้มันล้มลงไปอีก แต่ก็ได้เก็บยอดอยู่ อยากได้เม็ดมันอะ ข้างในเนี้ยเป็นป่าเห็ด ที่เคยพาเข้าไปหานั่นล่ะ เตะแมว <laughs> มันชอบวิ่งสวน โรงเห็ด เขาจะซ่อมก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย คนซ่อมยังไม่ว่าง โรงเห็ดฟาง มันโดนพายุผ้าใบขาดหมด คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ พาเดินเล่น เดินดูนู่นดูนี่ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเดินเล่นบนเขื่อน เพราะว่าตอนเนี้ยเขาเอาจักรยานไปซ่อมให้อยู่ ยังซ่อมไม่เสร็จ รอจักรยาน เอาจักรยานขี่ขึ้นกันดีกว่าเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผู้สาวบ้านๆ สะใภ้ภูไท Channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย